ดูมวยสดตะวันฉายซุปเปอร์บอนมวย ONE ลุมพินีวันนี้ดูออนไลน์ ONE Championship ดูมวยสดตะวันฉายซุปเปอร์บอนวันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2566 ถ่ายทอดสดมวย ONE ลุมพินี ไฟหยุดโลกที่ทุกคนรอคอยดูมวยสดวันนี้เริ่มคู่แรกตั้งแต่เวลา 19:30 น.เป็นการชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทโดยซ้ายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอจะขึ้นเวทีป้องกันบัลลังก์ครั้งที่สองพบกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกัน แฟนกำปั้นชมกันสดๆดูมวยตะวันฉายซุปเปอร์บอนผ่านทางช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดมวยตะวันฉายวันนี้สำหรับมวย ONE ลุมพินี 46 ONE ลุมพายี 46 ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 66 คู่เอกตะวันฉายพีเคแสนชัยพบ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินโดยซ้ายดาราเจ้าของแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ วัย 24 ปีจากชลบุรีจะเปิดศึกกับรุ่นพี่ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินไฟนี้เรียกว่าสดบทเก๋า ใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะตะวันฉาย vs ซุปเปอร์บอนผลชั่งน้ำหนักระดับน้ำของนักกีฬา คู่เอกมวยไทยชิงแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอ ตะวันฉายพีเคแสนชัยชั่งได้ 154.6 ปอระดับน้ำ 1.0184 ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินชั่งได้ 153.0 ปอระดับน้ำ 1.0083 คู่รองมวยไทยมวย ONE ลุมพินี 46 พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวทเฉพาะกาลเปิดศึกล้างตาคู่ปรับเก่า โจเซฟลาซิรีแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเดียวกันผลชั่งน้ำหนักโจเซฟลาซิรีชั่งได้ 124.8 ปอ พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยชั่งได้ 125.0 ปอ ชิงแชมป์โลกคิกบออกซออีเองอรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาล เดอะควีนเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มนักชกสาววัย 21 ปี ฟอร์มร้อนแรงสุดๆชนะคู่ชกแบบไม่ครบยกมาแล้ว4ไฟติดไฟนี้ต้องมาวัดฝีมือสายแข็งจากฝรั่งเศสอนิสาเม็กเซนวัย 35 ปีดีกรีแชมป์โลกคิกบออกซออีเกงอและมวยไทยหลายสมัยยอมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาล 105-115 ปอ เป็นเดิมพัน ผลชั่งน้ำหนัก เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มชั่งได้ 113.8 ปอ อนิสาเม็กเซนชั่งได้ 114.2 ปอ โปรแกรมถ่ายทอดสดมวยวันลุมพินีวันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 66 คู่เอกตะวันฉาย PK แสนชัย vs ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145 -155 ปอ คู่รองโจเซฟลาซิรี vs พระจันทร์ฉาย PK แสนชัย ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นสตรอเวท 115-125 ปอ คู่รองเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม vs อนิสาเม็กเซน ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท เฉพาะกาล 105-115 ปอ น้องโอฮาม่ามวยไทย vs นิโคคารินโล มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ เสกสรรอาจารย์ขวัญเมือง vs River Dad มวยไทยแคทเวท 140 ปอ เมืองไทย PK แสนชัย vs นาบิลอานาน มวยไทยแคทเวท 136 ปอ กุหลาบดำสจเปียกอุทัย vs ฟาริยาอามินิปัว มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ เจ้าเสือใหญ่สอ เดชพันธ์ vs เพชรสุขุมวิทบอยบางนา มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ เสือแบล็กทอ พราน 49 vs เครกโคกลี มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ เอซากุโอกาซาวาระ vs ช่อฟ้าทอ แสงเทียนน้อย มวยไทยแคทเวท 132 ปอ สุริยันเล็กพอ เย็นยิ่ง vs ยอดกฤษดาสอ สมหมาย มวยไทยแคทเวท 132 ปอ ช่องทางรับชมถ่ายทอดสดมวยตะวันฉาย vs ซุปเปอร์บอนวันลุมพินี 46 วันศุกร์ที่วันที่ 22 ธันวาคม 66 ดูมวยสดวันนี้ตะวันฉายซุปเปอร์บอนโดยเริ่มชกคู่แรกเวลา 19:30 น.สำหรับคู่ของตะวันฉายจะขึ้นชกเป็นคู่ที่ 11 ของรายการคือคู่สุดท้าย ดูมวยสดตะวันฉายผ่านทาง Facebook ONE Championship Thailand ออกอากาศคู่แรก 19:30 น.
จนจบคู่ที่ 6 คลิกที่นี่ YouTube ONE Championship ออกอากาศคู่แรก 19:30 น.จนจบคู่ที่ 6 คลิกที่นี่ ช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดตะวันฉายเวลา 20.30 ถึง 23.30 น.ประมาณคู่ 4 จนถึงคู่เอก คลิกที่นี่ watch.onefc.com ออกอากาศคู่แรกจนจบการแข่งขัน CR ONE Championship